ใคร
นู่นนู่นนู่น
ประยุทธ์เหรอตั้งแต่เขาไม่ได้เป็นอ่ะ
เออ
กูกับเขานอนยาวเลย
ขบวนเข้าแถวดีกว่า
โอ้โห
วันรอ รออยู่รอ
แถวด้วย
ใครรออยู่หัวแถวครับผม
โอ้โห
สุรินทร์บุรี
ยังยังดิ
มึงรีบไปไหนเนี่ย
นี่นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงเล่นฉีกไอ้เหี้ยเป็นไงเล่นให้คนดูตลก
โชว์เฮ้ยเล่นโชว์มันไม่จับ
ใคร
นู่นนู่นนู่น
ประยุทธ์เหรอ
เออ
เล่นโชว์ไอ้ไอ้ไอ้ประยุทธ์เหมือนกู
เฮ้ยเฮ้ยนายยาวมานี่ว่ะนายยาวมานี่
เอามาแล้ว
โอ้โห cover นายกอุ้ย
อะไรอะไรอ่ะ
อุ้ยเรียกคุณน็อตด้วย
ฮะ
ทำไมเขาไม่คุยกันตั้งแต่ตรงนี้ ไอ้เหี้ย
มาทวงเงินเขาเฉย
เขาไม่มีโอกาสคุย
เออ
เลยไอ้เหี้ยตั้งแต่ตั้งแต่ไม่อยู่ไม่ตั้งแต่ไม่อยู่อ่ะ
ทำไม
ตั้งแต่เขาไม่ได้เป็นอ่ะ
เออ
กูกับเขานอนยาวเลย